สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผม เห็นคอกวัวแบบนี้จำได้เลยไหมครับ เป็นฟาร์มวัวของพี่สุดารัตน์นะครับผม ไม่ได้มาหาประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าวัวของแกเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับผม บอกเลยว่าลูกวัวนี่สวยมากเลย อ่า ต้องบอกว่าเป็นฟาร์มวัวที่พัฒนาตัวเองเร็วมาก เดี๋ยวผมเดินให้ดูวัวก่อนแล้วกันครับผม เดี๋ยวให้ดูวัวก่อนเลยครับ โอ้โห นี่เป็นไง สวยไหมครับ ฝูงวัวบราห์มันนะครับผม บีฟมาสเตอร์ก็มีนะครับผม แม่พื้นฐานต้องบอกเลยว่าเป็นแม่ที่แบบบ้านๆเลยนะ แต่จ่ายลูกสวยจริงครับ ดูครับ อืม โอ้โห สวยมาก เลี้ยงวัวสมบูรณ์ด้วยครับ อ่า นี่ เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นไงครับ โอ้ สวยจริง วัวสวยแบบนี้ดูได้ทั้งวันครับผม โอ้โห ยืนเรียงแถวกันเลย น่า งามไหมครับ งามไหมครับ อืม เห็นแบบนี้แล้วหลงเลยใช่ไหมครับ อ่า ลูกวัวสวยจริงพี่
สวัสดีค่ะพี่สุดารัตน์ดีรักชาติค่ะอยู่กับบ้านเทพยักษ์ตำบลตะจงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ถามถึงเสื้อก่อนเลย <laughs> นี่
อ๋อเป็นเสื้อกฐินของหมู่บ้าน
ครับผม อืม
ของปีที่แล้วอะค่ะ
อัปเดตวัวพี่สักหน่อยครับ
ค่ะวัวพี่ตอนนี้มียี่สิบสามตัวนี้ก็พัฒนาก็คือเพาะลูกเหมือนเดิมวัวต้นน้ำเหมือนเดิมค่ะเป็นเป็นเป็นหลักเลย
ครับ อืม
แต่ตอนนี้แม่พันธุ์ทุกตัวที่คลอดมาก็ท้องหมดทุกตัวแล้วเหลืออยู่แค่ตัวที่เพิ่งคลอดล่าสุด
ครับ
นะคะได้ยี่สิบวันตัวหนึ่งแล้วก็ได้สิบเอ็ดวันตัวหนึ่งเป็นลูกออกฟอร์ดตัวหนึ่งนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลูกของแม็กซิมัม
ครับ อืม
ค่ะเป็นเพศเมียทั้งคู่
ตอนนี้พี่จัดการฟาร์มยังไงบ้าง
ตอนเช้าใช่ไหมคะจากการเรื่องฟาร์มของพี่ก็จะมีหญ้าก็ปล่อยแปลงอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็ตัดหญ้ามาให้กินให้กินช่วงเช้าหน่อยนึงแล้วก็ปล่อยเดินแปลงหญ้าพอตกเย็นมาก็เอาหญ้าให้กินเหมือนเดิมอะค่ะช่วงนี้หญ้าพอได้กินอยู่
ครับผม อืม ครับ
ค่ะไม่ขาดแต่สองเดือนก่อนนะหญ้าไม่มีเลยต้องบดฟางใส่
แล้วพื้นที่นาคือทำนาหมดเลยใช่ไหมพี่
ทำนาหมดแล้วค่ะตอนนี้ยืนคอกมาสองเดือนกว่าจะสามเดือนแล้ว
บามันสายพันธุ์แท้นะครับ สวยนะพี่โตมาเนี่ย
เอ่อสองปีกว่าแล้ว
ครับผม
ท้องได้เดือน เดือนครึ่งเกือบสองเดือน เพราะว่าเขาเกิดมิถุนาค่ะคือสองปีของเขา
ครับ อืม
ค่ะ แล้วพี่ก็ผสมเลย
ผสมตัวไหนไว้ครับ
ผสมพ่ออะไรหนาจำไม่ได้
อืม พี่สุดาเกนเน้นผสมเทียมนะครับ ในฟาร์มนะครับ
ใช่ การผสมของสำหรับข้อของเราอะค่ะ พี่จะดูแลจัดการเรื่องตัววัวตัวผู้ไม่ได้ เพราะว่าเราเราเป็นผู้หญิงด้วยแล้วแฟนพี่ก็เพิ่งมาอยู่
อืม
แต่ก็จะเน้นเรื่องของการผสมเทียมซะส่วนใหญ่พัฒนาสายพันธุ์เอาก็ได้อะค่ะ
ครับผม
เราดูแลพ่อพันธุ์ไม่ได้ จัดการพ่อพันธุ์ไม่ได้ ก็เลยไม่ตัดสินใจที่จะเอาอะค่ะ ในฟาร์มของพี่อะเนี่ยกินเก่งแบบนี้แหละค่ะเราจะเน้นเป็นผลิตภัณฑ์กินดีมีชัย
ครับผม ครับ
คือเรากินมาตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยขาด
อืม
ค่ะ วัวทุกตัวเนี่ย การติดสัดเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยสามเดือนสี่เดือน ไม่เกินสี่เดือนวัวในในฟาร์มเราน่ะ ได้ผสมทุกตัวค่ะ
ครับ
วัวลูกวัวเราถึงออกมาตลอดมีตลอดมาถ่ายเมื่อไหร่ก็จะมีลูกวัวออกมาตลอด คือข้อดีของสุขภาพของเขาในการที่เราใส่ใจกับการให้เขากินผลิตภัณฑ์ของกินดีมีชัยด้วยนะ
ครับผม
ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆชาวที่เลี้ยงวัวค่ะ
อืม
ให้หันมาจะเอาใจใส่ในด้านของสุขภาพวัวเป็นหลักเรื่องโรคอื่นๆ จะไม่มีเลยนะคะ
ครับ
เรื่องพวกเห็บพวกขี้กากที่เป็นบริเวณตามวัวสังเกตดูจะเห็นใช่ไหมอันนี้ของเราจะไม่มี
ครับผม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หยุดชะงักในการกินมันจะมีทันที
อืม
เพราะว่าแมลงปัจจัยจากขี้เหม็นเอยฉี่เหม็นเอยแมลงมันจะมารุมในช่วงหน้าฝนเราเนี่ยค่ะ
อืม ผมบอกเลยว่าเลี้ยงวัวสมบูรณ์จริงครับ
ค่ะ
อืม
แล้วนี่ก็จะคลอดอีกแล้ว
ครับผม
อีกสี่ห้าวันนี่ก็คลอดเลยมาสิบเอ็ดวันสิบสองวันแล้วนู่น
ครับ ฝั่งนู้นใช่ไหมตัวสีขาว
ค่ะ แต่ทุกตัวนี้ท้องหมดแล้วนะ
ท้องหมดแล้วใช่ไหมพี่
ท้องหมดทุกตัวแล้วเหลือเหลือเหลือแค่ เอ่อสาวเล่ตัวนั้น สาวบีฟมาสเตอร์ตัวนั้นที่ลูกเขาเพิ่งได้สามเดือน
ผสมง่ายไหม
ผสมง่ายค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นครั้งเดียวติด พี่เป็นคนจับสัตว์เอง
นี่
จับเองทุกทุกครั้ง
ครับผม
ค่ะ
น่า
ตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะสังเกตเขาเลย สาวเลือดร้อยตัวนั้นน่ะครั้งเดียวติดเลย
ครับ ครั้งเดียวนี่ติดเลย
แต่เขาใช่แต่เขาเป็นสัตว์มาประมาณสิบช่วงสิบแปดเดือนแล้วนะ
ครับ
แต่เราไม่ใส่
อืม
เอาความชัดเจนก่อน เอาความสมบูรณ์ของเขาก่อน
ผมบอกเลยว่าวัวของพี่สุดารัตน์นะ แม่พื้นฐานเป็นแม่บ้านๆเองนะ
ใช่ค่ะ
แต่จ่ายลูกวัวดีมากเลยเนาะ
ค่ะ มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของเขาด้วยมั้ง
ครับ
ค่ะ
อืม
อาจจะ balance กันในตัววัว
ครับผม
ค่ะ
อยากให้พี่พาดูสักตัวเห็นตัวผู้อะสวยๆแต่แม่แบบบ้านๆเลย
ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวผู้เหลืออยู่ตัวหนึ่งเพราะที่เหลือขายหมดแล้ว
อืม ขายได้ราคาไหมพี่ช่วงนี้
ถามว่าได้ราคาไหม ก็ไม่ได้ราคา แต่ก็ไม่แย่ ได้ตัวละสองหมื่นอยู่ค่ะ
โอ้ ครับผม
ของพี่ปล่อยไปสามตัวได้ตัวละสองหมื่น
อืม ดีมาก
แต่ตัวนี้ลูกเขาหกเดือน อันนี้หกเดือนแล้วนี่
นี่ครับ
ลูกชายของยูโร
ของยูโรนะครับ
ค่ะยูโรนี่แม่เขาแม่บ้านๆเราเลย
ฝั่งนี้เป็นแม่เขานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แม่บ้าน
เผื่อท่านใดนะครับผมอยากจะลองผสมตามเนาะ
ๆค่ะ ผสมตาม
ครับ พาไปดูใกล้ๆได้ไหมพี่ อยากให้ เอฟ ซี เห็นครับผม คอยดูลูกวัวนะ
<laughs>
สวยมาก
เนี่ยค่ะ
ผมบอกเลย อันนี้เป็นออกฟอร์ดใช่ไหมพี่สีขาว
นี่สาวออกฟอร์ดคลอดได้สิบเอ็ดวันนี้
อ๋อ สิบเอ็ดวันนี้
ใช่ค่ะ ตัวเมีย
ครับ
เนี่ยค่ะ ลูกชายยูโร
โอ้โห
เนื้อหนัง
ผมต้องบอกว่าไหล เดี๋ยวให้ดูไหล ไหลกว้างจริงตัวนี้
หกเดือนค่ะตัวนี้
ครับ ดูลูกวัวนะครับ สวยไหม
เดือน
ฝั่งนี้เป็น Beefmaster ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะสามเดือน
แม่เขาตัวไหนครับ
แม่บีฟใช่ไหม
แม่บีฟเหรอ
แม่นั่นแหละแม่บีฟอ่ะ
อ๋อ ฝั่งนู้นนะครับ
อันนี้ลูกสาวอันนี้เป็น Butcher
ฝั่งนี้เป็น Butcher
แม่เขาจิมมี่
อ๋อ แม่เขาเป็นจิมมี่
ค่ะจิมมี่
อืม นี่ครับ จ่ายลูกวัวสวยจริง ฝั่งนี้แหละครับพี่ ซี วาย
อันนี้แม่ซีวายพี่ผสมเพิ่งผสมไปนะ
ครับ
ติดแล้วล่ะ
ผสมตัวไหนไว้พี่
ผสมแม็กซิมัมไว้เหมือนเดิม
แม็กซิมัม
คือเห็นเห็นผลงานของที่เขาออกมาได้
ของแม็กซิมัมใช่ไหม
ใช่ตัวเล็กๆอ่ะสาวตาหวานนี่
อ๋อ สาวตาหวาน
สาวตาหวานตัวนี้ลูกสาวของแม็กซิมัม
โอ้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ
ก็เห็นเห็นผลงานเขาก็เลยใส่
อ๋อ นี่นี่ครับผมสวยมากเลย อืม แล้วฝั่งตัวเมียฝั่งนี้เหรอพี่
ตัวนี้เหรอ
ใช่
ตัวนี้อเมริกาเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เนี่ย ต้องบอกเลยว่าแกจำทุกตัวได้หมดเลยครับผมว่าเป็นพ่อไหน
ตัวนี้อเมริกาเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ครับ
ส่วนนี้ตาหวาน
อืม ดูเอานะครับ อยากพัฒนาเป็นแบบไหนครับผม
แม็กซิมัม
ตอนนี้พี่เลือกอยากพัฒนาเป็นสายไหนอะไรยังไง
ไปพี่ไม่ได้เน้นหรอก
อ่า
ส่วนใหญ่พี่จะไม่ได้เน้นเรื่องพ่อพันธุ์ตัวไหนมากมายอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดแม่ตัวไหนว่าโครงสร้างกระดูกใหญ่แล้วพี่ก็จะเอาเนื้อหนังใส่เข้าไป
ครับ อืม
ประมาณนี้ค่ะ
เราดูที่ตัววัว
ดูที่ตัววัว
ครับอ่า
ค่ะแล้วก็มาพัฒนาในเรื่องเอ่อสมมติว่าตัวนี้แม่เนื้อไม่ค่อยดีก็จะเอาตัวเนื้อของพ่อใส่เข้าไปดูพ่อพันธุ์ตัวไหนที่เป็นเนื้อหนังโครงสร้างสูงใหญ่ก็ใส่ไปได้เลย
ครับ ครับผม
ค่ะ
นี่คือหลักๆที่ฟาร์มของพี่สุดารัตน์คือพัฒนาเร็วมาก
ใช่ พี่ต้องทำแบบนี้ค่ะ
อืม ต้องรู้จักดูวัวเนาะ
ค่ะ
อ่ะอย่างตัวนี้ผมถามถึงตัวนี้เลย อย่างเช่นว่าพี่มองยังไงว่าควรใส่ตัวไหนอะไรยังไง
ตัวนี้เขาส่งลูกมาสวยอยู่แล้วเนื้อเขาได้นะ
เนื้อเขาได้
ค่ะลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง เขาสวยมากพี่ก็จะใส่ตัวที่เป็นโครงสร้างใหญ่เหมือนเดิมตัวนี้พี่ใส่พี่ก็ใส่
ครับผม โครงสร้างใหญ่เหมือนเดิม
เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้เหมือนเดิม
อืม เน้นโครงสร้าง
ดูพื้นพี่พี่เน้นโครงสร้างใหญ่ๆไว้ก่อนเผื่อฟลุกได้ตัวเมียพี่ก็จะได้ใส่พันธุ์ที่ใหญ่ขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าตัวผู้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ขายขายได้เนื้อโอเคอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม อยากให้พี่พูดถึงให้ข้อคิดก็ได้ สามสิ่งที่ทำให้คนแบบเลิกเลี้ยงวัวแล้วก็อยากกลับมาเลี้ยงอีกเลยครับพี่
การเลี้ยงวัวในทุกวันนี้เราต้องคำนึงถึงทุนในการเลี้ยงเป็นหลัก
ครับผม
จ้ะอย่างบางคนเนี่ยเลี้ยงวัวโดยที่ไม่ได้นึกถึงว่าจ้างหนึ่งจ้างจ้างคนมาช่วยงานก็เสียค่าใช้จ่ายไปแล้วสองซื้อซื้ออาหาร
อืม
ซื้ออาหารบางคนก็เอาแบบสะดวกง่ายคิดว่ามีตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ support เขาได้แต่เรามาคำนวณจริงๆแล้วอ่ะการที่จะเราจะลงทุนสำหรับเขาเนี่ยในแต่ละปีในแต่ละครั้งเนี่ยในการผลิตวัวของเราน่ะมันจะคุ้มค่ากับการที่เราลงทุนไหม
ครับผม อืม
เราก็ควรที่จะคิดคิดให้ดีๆด้วยอะค่ะ
ครับผม
สำหรับคนที่เอ่อเลี้ยงอยู่แล้วแล้วก็เริ่มเลี้ยงใหม่
ครับ
ค่ะแต่อย่างที่ฟาร์มเราเนี่ยเราก็จะทำให้มัน
อืม
balance กันไม่ให้มันหนักสำหรับเรา
ครับ
เสมอต้นเสมอปลายเราจะไม่ไม่ได้ไม่ได้จ้างคนเยอะเราไม่ได้จ้างคนอยู่แล้วตอนนี้มีแฟนเข้ามาช่วย
ครับผม
แล้วก็เรื่องมีการซื้อบ้างซื้อในการลงทุนบ้างแต่เราก็จะมีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นเส้นฟางแล้วก็มีหญ้าของเราเองมันก็จะประหยัดนะคะส่วนข้อสองนะคะคนที่คนที่เจอปัญหาในด้านการเลี้ยงวัวสำหรับคนที่ไม่เคยเลี้ยงพอเลี้ยงมาแล้วก็จะเจอปัญหา
อืม
ปัญหาหนึ่งโรค
อืม
โรคโรคต่างๆ ซึ่งบางคนก็ไม่ได้รักในการที่เลี้ยงวัวเท่าที่ควร ดูแลเอาใจใส่ดีเท่าที่ควรก็จะจะก็จะล้มเลิก
ครับผม
แล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่เลี้ยงวัวต่อไป ก็มีส่วนใหญ่มีเยอะเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ แล้วส่วนที่สามนี่ก็คือเลี้ยงตามกระแส
อืม
กระแสวัวเมื่อสองสามปีที่แล้วกระแสวัวมันดี มันดี แล้วคนก็จับซื้อจับเข้ามาหลายคนหลายหลายครอบครัว
ครับ
สุดท้ายกระแสมันก็กลับมาอยู่ในสภาพเดิมก่อนที่จะมีกระแสสูงขึ้น
อืม
แล้วก็รับไม่ได้
ครับผม
คนก็ทยอยขาย
อ่า
ส่วนคนที่ที่ยืที่อยู่ได้ก็คือก็คือคนที่ทำแล้วก็ทำต่อไปแล้วก็พัฒนาต่อไป แล้วมีพื้นที่พื้นที่ในการที่จะให้เขาเลี้ยงที่เดิน
ครับผม
เดินแล้วก็มีหญ้าเพียงพอ
อืม
แปลงหญ้าเพียงพอถึงจะอยู่ได้
ครับ
ค่ะ แล้วผลิตลูกวัวในแต่ละปีเนี่ยอย่างของพี่เนี่ยพี่พยายามให้ได้ลูกวัวทุกปี ทุกตัวปีละตัวเป็นอย่างมาตรฐานของพี่เลย
ครับผม อ่า
จะพยายามทำให้มันดีอย่างนี้ตลอด
ปีนี้ได้ลูกวัวกี่ตัวครับพี่
ค่ะ ปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่มานี้ได้แล้วหกตัว
หกตัวนะครับ
ค่ะ
อ่า
นับจากนี้ไปก็อีก ก็คงเป็นสิบตัวค่ะ ถึงสิ้นปี
ครับผมอืม
แต่ละแต่ละปีพี่จะได้ประมาณสิบตัว
ครับ
ค่ะ เพราะแม่พันธุ์เขาจะหมุนเวียนตลอด เพราะว่าระบบการการเลี้ยงของพี่เนี่ยวัวของพี่เขาจะติดสัดเร็วเพราะพี่ให้พี่อย่างที่บอกแหละพี่ก็ให้กินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตลอดเสมอมา
อ่า อืม ครับผม
เขาจะมีสุขภาพดี กินเก่ง
อ่า
กินได้ทุกอย่างเลย เดินผ่านอะไรก็คือถอยกินก็คือกินได้หมด
ครับผม
แล้วก็ไอ้พวกฉี่ของเขาเนี่ยในคอกเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหม็นพวกฉี่พวกขี้แล้วมันจะไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนในการอย่างสังเกตบางตัวกินกินอาหารใช่ไหม
ครับ
ก็จะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะไม่ค่อยมี
อืม ครับผม
ค่ะ นี่ก็จะช่วยได้
อ่า
แล้วก็เสริมสร้างพวกสุขภาพของเขาให้เขากลับสัดได้เร็ว
ครับ
ค่ะ ของพี่นี่จะเห็นชัดเจนเลย เพราะว่าพี่คือพี่ให้กินมาตั้งแต่สี่ห้าปีที่ผ่านมา พี่ก็ให้กินตัวนี้ตลอด
นี่สี่ห้าปีแล้วนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่พี่เริ่มเลี้ยงวัวมา น่าจะปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วไหม
ผมขอถามย้อนหน่อย ตอนแรกทำไมพี่ถึงได้มาใช้ตัวนี้
พี่ก็ตอนนั้นโรคมันเป็นมีลัมปีเข้ามาเนาะพี่ก็เลี้ยงวัวใหม่
อ๋อ ครับ
พี่ไม่รู้ทีนี้พี่ก็ดูในโซพี่ก็ search ดูว่าทำไมโรคนี้มันเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเจอคุณลุงวิเชียรพี่จะเป็นเอฟซี
อืม อ๋อครับผม
ของคุณลุงอยู่ พี่ก็ดูของคนนู้นคนนี้แต่พี่มาเปรียบเทียบกันแล้ว ระหว่างผลิตภัณฑ์ตัวนี้ พี่ว่ามันมันโอเคกว่าในในในส่วนส่วนของการผสมสัดส่วนแล้วมันก็จะ safe กว่าค่ะ พี่ก็เลยเลือกตัวนี้อะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผมถามหน่อยพี่ ลูกวัวพี่สวยทุกตัวแบบนี้ แต่ว่าพี่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษมีไหม
พี่อ่ะพี่ชอบทุกตัวแต่มันมีแต่พี่ชอบลูกออกฟอร์ดนะ
อ๋อ
ลูกออกฟอร์ดลูกสาว
พาไปดูหน่อยพี่
เอ่อพี่ชอบตรงที่เขาลำลำตัวเขาจะสูงเป็นสี่เหลี่ยมเอาแม่เขาเป็น เอส เค ห้าสองศูนย์ที่พี่ชอบมากพี่ใส่พี่ใส่ออกฟอร์ดอยู่สามตัว
นี่นี่นี่แน่นอนจริงครับ
ได้ลูกสาวออกฟอร์ดมาสองตัวแล้ว
ครับ ตัวนี้เลยใช่ไหม
นี่เนี่ยค่ะ นี่แหละลูกสาวออกฟอร์ด
นี่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อยพี่ สวยมากกี่เดือนแล้วครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้น่าจะหกเดือนห้าเดือนกว่า
แม่ขาวตัวหลังมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ดูลำตัวเขาสิ
นี่ครับ สวยมากครับพี่
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อืม เดี๋ยวผมให้ดูด้านนี้นะ แต่กระโหลกใหญ่มากเลยผมบอกเลย
ใช่ พี่ไม่ได้ทำเขา
สวยไหมสวยไหมโอ้สวยจริง
นั่นนะแม่เขาแม่เขาพี่ก็ใส่ออกฟอร์ดอีก
ใส่อีกเลยใช่ไหม
ใส่อีกค่ะ เพราะพี่อยากได้ อยากได้อีก
ครับผม อืมนี่
ดูดู
เดี๋ยวผมให้ดูท้ายแป๊บนึงนะพี่ โอ้โห อย่างสวย เผื่อท่านใดชอบนะ อยากจะ
เนี่ยลำตัวยาว
ได้ลูกวัวแบบนี้
ลำตัวยาวตะหนอกตะหนอกสูงอยู่
อืม ครับผม พี่ไม่ได้จำเจว่าจำเป็นต้องเป็นสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้
ไม่ค่ะ พี่จะจะสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า
คือระดับพ่อพันธุ์พี่ไม่ได้เน้นเท่าไหร่หรอก
ครับ
แต่ว่านอกจากเออบางตัวสำหรับแม่นี้อยากได้ อยากได้สายพันธุ์มาสักตัวหนึ่งพี่ก็พยายามใส่ให้ให้ครบ
ครับ
แล้วเพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวไหนมันโอเค ตัวไหนมันแตกต่างแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีแบบสายพันธุ์ไหนที่แบบพี่ชอบเป็นพิเศษไหมอ่า สายเนื้อสายอะไรประมาณเนี้ย
ชอบเป็นพิเศษไหมพี่
มีไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มี
อ่า นี่ครับผม
คือพี่ชอบทุกตัวแหละ
อืม
อืมอะอะไรก็ได้ขอให้เป็นลูกวัวออกมาแล้วหนึ่งถ้าเป็นแม่พันธุ์ได้ก็โอเคสองถ้าให้มีลูกวัวขายทุกปีอะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ อยากให้พี่ให้กำลังใจกับคนเลี้ยงวัวสักหน่อย
อยากให้ตอนนี้นะคะ เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ ราคาวัวมันก็ถูกลง เราก็อยากจะให้สมาชิกที่เลี้ยงวัวทุกคนน่ะ สู้ ดูแลเท่าที่เราดูแลได้ เลี้ยงตามกำลังของเรา เราอย่าไปเลี้ยงตามกระแสเลี้ยงแบบเห่อแบบนั้นไม่ได้อะค่ะ
อืม
เราก็พัฒนาของเราไปเรื่อยๆเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆดีกว่าเราไม่มีอะไรทำนะคะ ส่วนบางคนก็เป็นอาชีพเสริม แต่ตอนนี้ของพี่มันเป็นอาชีพหลักแล้ว พี่ก็จะเลยก็ว่าจะดูแลให้เขาให้เต็มที่
อ่า ครับ
ตั้งเป้าหมายให้เต็มที่ว่าจะผลิตให้ได้กี่ตัว ปีละกี่ตัวค่ะนี่สำหรับของพี่อะค่ะ
นี่
พี่มีแต่ตัวเมีย
มีแต่ตัวเมีย
จ้ะพี่ได้อยู่ประมาณแปดหมื่น
แปดหมื่น
ก็โอเค
นี่
แต่แต่ปีนี้ก็ได้ตัวเมียมาเยอะอีกพี่น่าจะไม่มีเงินเข้ามาหรอกอาจจะได้น้อยหน่อยอะ
ครับผม <laughs> นี่
รุ่นหลังน่ะขอเป็นตัวผู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม
เพราะถ้าได้ตัวเมียมาพี่จะไม่ได้ขาย พี่จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เก็บอย่างเดียวพี่เก็บแม่พันธุ์อย่างเดียว
เก็บไว้อย่างเดียวโอ้โหครับผม เป้าหมายแม่พันธุ์ยี่สิบตัว
ค่ะ ประมาณยี่สิบตัวพอแล้วเผื่อลูกหลานเขาออกมาก็สามสิบตัวเนาะมันก็จะเราก็จะเลี้ยงได้อยู่ประมาณประมาณนี้ค่ะกำลัง
ครับผม ผมถามพี่หน่อย อนาคตพี่จะโละแม่พันธุ์แบบรุ่นเก่าออกให้หมดไหม
ค่ะ
อ่า
พี่จะทยอยโละเพราะตอนนี้พี่เริ่มเก็บแม่พันธุ์ของเขาได้แต่ละตัวแล้ว
ครับ
แล้วแม่ละลูกละลูกสองลูก
อืม
พี่ก็เลยอนาคตพี่ก็จะต้องเปลี่ยนขายแม่ลูกรุ่นเก่าไป แล้วพี่ก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆสายพันธุ์ไม่จำเป็นต้องเน้นเลือดร้อย แต่ว่าเอาสายพันธุ์ผสมที่เลี้ยงแล้วมันมันโอเคอะค่ะบัวสวยๆมันก็มีอะค่ะ
ครับผม เลือดร้อยของพี่สุดารัตน์คือแกชอบนะครับผม อยากมีไว้สักตัวเนาะ
ใช่ค่ะ พี่ก็ชอบแต่ว่าก็ก็มีไว้ตัวหนึ่งก็พัฒนาไปแหละ
นี่
แต่ตัวอื่นพี่ก็ยังเน้นเน้นแบบนี้เน้นสายพันธุ์ผสมของพี่อยู่
อืม ครับผม
เป็นหลักอยู่แล้วตัวเนี้ย
ทำไมถึงต้องหลากหลาย อีกสักนิดนึง
หลากหลายเพราะว่าบางทีสภาพวัวตอนนี้เนาะเราไม่สามารถที่จะจับเป็นอันๆได้เป็นสายสายสวยงามเอ่ย
อืม อืม
สายเนื้อเอ่ยสายผสมอะไรก็หลายๆอย่างอ่ะก็เลยถัวเฉลี่ยกันไปแล้วกัน
เอาให้หมดเลย
เอาให้ครบทุกอัน
อ่า
อย่างน้อยเราก็สายเนื้อเราก็มีสายบีฟเนาะเออเรามีสายบีฟบราห์มันแล้วก็มีทั่วมีไปส่วนสาวเลือดร้อยเราก็มีไว้เป็นประดับฟาร์มไปเพื่อความสุขความสุขส่วนตัวอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม อ่า ความสุขในใจเรา
ความสุขในใจเราเรารัก
ครับผม
เรารักที่จะดูแลเขาแต่ว่า เน้นลูกผสม
ผมบอกเลยว่าทำแบบนี้คือการขยายตลาดของฟาร์มตัวเองนะ
ใช่ค่ะ
เนาะพี่เนาะ
ให้มีให้มีให้มีสามอย่างเนี้ยค่ะสายเนื้อ
ครับผม
แต่ก็คิดว่าจะเอาเนื้อเนื้ออื่นมาอยู่นะวา
นี่ อืม
อะไรวากิวอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะลองดูเหมือนกัน
อยากจะลองดูเหมือนกันแต่เดี๋ยวรอก่อน
ครับพี่
รอก่อน
โอเคประมาณนี้นะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณพี่สุดารัตน์มากเลย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ